สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเปลี่ยนกระถางนะคะของเจ้าตัวนี้ค่ะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ โอเค พวกเสน่ห์จันทร์นะคะ พวกโฮโมโลมิน่านะคะ พวกนี้นะคะ ถ้า เขาเต็มกระถางแล้วนะคะ หรือสักประมาณ สัก2เดือนนะคะ หรือ3เดือนเขานะคะ พวกอินทรีย์วัตถุนะคะ หรือจะเป็นปุ๋ยออสโมโคสก็ได้นะคะ เพราะว่าพวกนี้กินจุมากนะคะ และอีกอย่างคือโตไว ยิ่งเปลี่ยนกระถางนะคะ น้องก็จะยิ่งโตไวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าเขาเต็มแบบนี้แล้วนะคะ ก็ควรขยับไซส์กระถางได้เลยค่ะ วัสดุปลูกนะคะของพวกเสน่ห์จันทร์นะคะ ง่ายมากนะคะ ใช้แค่ใบก้ามปูนะคะ ดินใบก้ามปูก็ได้นะคะ ง่ายสุดๆนะคะ ถ้าเป็นดินถุงนะคะ ก็อาจจะเลือกนะคะ เนื้อดินข้างในหน่อยนะคะ ขอพ่อค้าแม่ค้าดูนะคะ หรือว่าถ้าเราซื้อดินถุงมาแล้วนะคะ แล้ว ดินไม่ค่อย มีธาตุอาหารสักเท่าไหร่นะคะ ก็อย่าลืมเติมเข้าไปด้วยนะคะ อย่างเช่นมูลไส้เดือนนะคะ จะเป็นขี้วัวเก่านะคะ น้ำหมักต่างๆ อย่างนั้นก็ได้นะคะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนวัสดุปลูกกันนะคะ สังเกตจากเจ้าตัวนี้นะคะ มีหน่อมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อีก2ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันเลย เป็นกระถางไซส์จากกระถาง 6 นิ้วนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นไซส์ 8 นิ้วนะคะ จริงๆใส่ 10 นิ้วก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ จะใส่เป็นกระถาง 10 นิ้วก็ได้นะคะ แต่ ทางเราสะดวกที่จะค่อยๆขยับไซส์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> ไม่มีอะไรทำ โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็จะเปลี่ยนจากไซส์ 6 นิ้วนะคะ เป็น 8 นิ้วแบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ หรือถ้าบ้านใครนะคะ มีมะพร้าวสับก็ใช้ได้นะคะทุกคน ก็เอามะพร้าวสับมารวมกับดินใบกำปูก็ได้นะคะ ทีนี้หลักการของมะพร้าวสับนะคะ ก็อย่าลืมแช่นะคะ แช่น้ำก่อนสัก3วันหรือจะเป็นอาทิตย์ก็ได้ แต่แช่นะคะ แล้วเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ ไม่ใช่แช่ยาวเป็น10วันเลยอย่างนั้นก็ไม่ได้นะคะ หรือถ้าใครมีพื้นที่หน่อยนะคะ ก็เอาพวกกระสอบนะคะ ถุงของมะพร้าวสับเนี่ยค่ะ วางไว้ด้านนอก outdoor เลยนะคะ ให้มันโดนแดด โดนลม โดนฝนอยู่อย่างนั้นเลยนะคะ ก็จะช่วย ในการที่จะล้างพวกแทนนินพวกนี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เริ่มเลยนะคะ ก็เอาวัสดุใหม่นะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ สักครึ่งกระถางนะคะ หรือสักแบบ 1/4 ของกระถางนะคะ ก่อน นะ ทีนี้ ใส่สตาร์เกอร์ซีลงไปด้วยนะคะ ก็คือพวกป้องกันแมลงต่างๆนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่นี้ไม่ได้หยิบมานะคะ แต่เราจะแอดใส่เทรนลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็แค่เอาต้นเก่านะคะ มาใส่ในกระถางใหม่นะคะ ทุกคน ก็พยายามให้รากเขานะคะ กระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะคะ ถ้ากระทบกระเทือนน้อยก็ ไม่ต้องพักฟื้นนานนะคะ ทุกคน อ่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้เลย รากเขาจัวนะคะ แล้วก็เอาดินใหม่ใส่ลงไปจ้า นี่เลยนะคะ ทุกคน พี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีสูตรในการเลี้ยงดูเสน่ห์จันทร์นะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ จะได้แบบแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนนะคะ ใครเลี้ยงเสน่ห์จันทร์วางไว้ตรงแสงประปาไหนนะคะ รดน้ำยังไง วัสดุที่ใช้เป็นยังไงบ้าง ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ เราจะได้มีต้นไม้ที่สวยๆไปแบบว่าเหมือนกันทั่วประเทศ <laughs> นะคะเสร็จแล้วทุกคน นะคะ ใบไหนแบบไม่สวยงามนะคะ ก็เด็ดออก ตัดออกหรือฉีกออกนะคะ พวกเสน่ห์จันทร์เนี่ยค่ะ ข้อที่เป็นแบบหลักๆของเขาเลยคือกลิ่นหอมมากนะคะ เนี่ยกลิ่นหอมเป็นว่านที่แบบหอมมากนะคะ ก็เป็นตระกูลว่านก็คือจะมีกลิ่นนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ก็คือการเปลี่ยนกระถาง พอเราใส่ดินใหม่ลงไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะทุกคนเดี๋ยวมารดน้ำกันก่อน พวกโรคต่างๆนะคะศัตรู พืชของเจ้าเสน่ห์จันทร์นะคะ ก็อาจจะมีได้นะคะ เป็นพวกเพลี้ยนะคะ หรือพวกเพราะว่ามาจากไหนบางทีมดนะคะ เข้ามานะคะ ก็เอาน้องเพลี้ยมาด้วยนะคะ พวกเพลี้ยอ่อนนะ พวกหอยพวกหนอนนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ วิธีการ ป้องกันแต่เนิ่นๆนะคะ ที่ดีที่สุดนะคะ คือการไม่ว่าจะเป็นการพ่นยานะคะ ทุกๆ 15 วันนะคะ คือป้องกันไว้นะคะ ดีกว่ามาแก้ทีหลังนะคะ ถ้าใคร จำไม่ได้นะคะหรือจะหลงลืมแล้วก็คิดวันที่แบบว่าเราต้องหมุนตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ1และ16อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำประมาณนั้นนะคะ ทุกคนจะได้ไม่หลงลืมกันนะคะ แล้วก็วางน้องนะคะไว้จริงๆอ่ะน้องชอบแสงอยู่นะคะ ถ้าเราวางไว้ตรงแดดน้องอาจจะใบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ คืออาจจะใบแบบ ไม่ดูสดชื่นนะคะ ก็คือให้โดนแสงนะคะ แล้วก็มีความชื้นตรงนั้นค่อนข้างดี เมื่อก่อนนะคะน้องจะอยู่ตรงแบบ น้องจะคล้ายๆเตยเนาะ ถ้าอยู่ตรงแถวร่องน้ำหรืออะไรเงี้ยน้องก็จะใบใหญ่มากนะคะ คือความชื้นน้องต้องได้แหละสามารถเอาจานรองนะคะ รองถาดน้องได้นะคะ ซื้อจานรองมารองน้องนะคะ ก็เป็นอะไรที่แก้ปัญหานะคะ เพราะว่าประเทศเรามันค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ บางทีรดน้ำนะคะ แล้วเราเอาไว้ที่ แดดเกินไปนะคะ มันระเหยน้ำมันระเหยไวไปนะคะ อย่างน้อยก็มีน้ำในถาดนะคะ จานรองนี้ค่ะช่วยได้นะคะ อีกอย่างค่ะ การที่วางน้องไว้เดี่ยวๆนะคะ มันก็จะไม่มีอะไรเอาไว้แบบคายความชื้นให้กันและกันนะคะ ฉะนั้นให้น้องอยู่กับเพื่อนๆของน้องนะคะใต้ร่มไม้นะคะ หรือให้อยู่ กันเป็นแบบว่ากลุ่มๆอย่างนี้นะคะ น้องจะสวยกว่าการที่วางน้องเดี่ยวๆคนเดียวตั้งโชว์นะคะ เพราะว่า หน้าหนาวนี้แล้วนะคะ มันก็อากาศค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ ยังไงก็ดูแลน้องนะคะคอยเช็คหมั่นเช็คนะคะ เพราะว่า พื้นที่แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเราก็ต้องเช็คต้นไม้ของเราด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะเราจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มาขยายพันธุ์นะคะ พวกเสน่ห์จันทร์นะคะ ว่าพวกเสน่ห์จันทร์เนี่ยเราจะขยายพันธุ์ยังไงได้บ้างนะคะ มีวิธีการขยายพันธุ์ยังไงนะคะ วัสดุที่เราใช้ขยายพันธุ์ มีอะไรได้บ้าง ใช้อะไรแทนได้บ้างนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนนะคะทุกคนหวังว่าจะมีความสุขในการ ดูแลต้นไม้นะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ต้นไม้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครนะคะมีเทคนิคดีๆนะคะ ในการเลี้ยงเสน่ห์จันทร์นะคะ ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆทุกคนได้นะคะ